สวัสดีค่ะทุกคนมีสุขฟาร์มนะคะ วันนี้มาจะพาทุกคนมาดูลูกกบนะคะ วันนี้เป็นเราให้อาหารนะคะให้อาหารปลาดุกนะคะทุกคน ลูกกบอายุพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้จะครบสามอาทิตย์นะคะนี่นะคะ มันก็จะมีตัวเล็กนะ ตัวใหญ่บ้างตัวเล็กบ้างนะคะ สังเกตว่าเขาจะมีการกินกันนะคะ คือตัวโตๆเนี่ยเขาจะแอบกินตัวเล็กนะทุกคน จะมีแบบมาดูตัวนี้อ้าวไปแล้วนะไหนตัวที่เล็กๆนะ ก็นะ ถ้าถ้ารอดนะ ก็รอดไป แต่ถ้าไม่รอดก็คือจะเป็นอาหารของตัวโตๆนะคะ นี่นะคะ เราก็จะหาพวกผักตบหรือว่าพวกแผ่นโฟมนะคะ ให้เขาเกาะนะ เพราะว่ากบเนี่ยเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ บางตัวที่เขาไม่เกาะเขาก็จะขึ้นมาข้างๆแบบนี้นะคะ ด้านข้างแบบนี้ ก็จะไปหากินเนาะ ไปเขาเรียกว่าไป <laughs> เดินเล่นนะ ตามด้านข้างนะคะ ดูก็จะมีตัวโตมากๆฝั่งโน้นนะคะ จะมีจ่าฝูงนะคะทุกคนดู เขาก็จะมีจ่าฝูงนะ เดี๋ยวซูมไปให้ดูใกล้ๆนะคะ ให้ดูนะคะ จะมีจ่าฝูงมีตัวใหญ่บ้าง ตัวเล็กบ้างนะคะ นี่นะ นี่คือสามอาทิตย์นะคะ จะสามอาทิตย์ครบพรุ่งนี้นะคะ วันนี้วันที่ สิบแปด เมษายนนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ดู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 อ้วนมากนะคะ ตัวที่เขากินอาหารแย่งอาหารได้นะคะ ก็จะอ้วนนะ ตัวที่เล็กๆที่กินอาหารแย่งอาหารเขาไม่ได้ เขาก็จะแบบตัวเล็กๆเลยนะคะทุกคน มันก็จะมีตัวเล็กๆเลยก็มีนะดูนะคะ ดูนะคะ นี่เห็นไหม ตัวเล็กๆเลยนะ นี่อาจจะไม่รอดนะ และเล็กขนาดนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะมีตัวโตที่แอบมากินนะ เราก็จะให้อาหารไปในน้ำนะคะ แล้วก็เอาไว้บนบกนะคะสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวที่เขาเคยมากินบนบกเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เขาจะขึ้นมากินนะ ถ้าใครที่ เลี้ยงในบ่อแล้วไม่อยากให้ น้ำเสียนะคะ กลัวน้ำที่จะเสียนะคะ ก็สามารถให้ไว้แบบนี้ได้ ให้ไว้บนบกแบบนี้นะคะ เขาก็จะมากินนะคะทุกคน เขาก็จะขึ้นมากินเหมือนกันนะคะ แบบนี้เนาะ นี่นะคะ ความแบบ ความแบบ น่ารักนะคะ มุ้งมิ้ง กบกบกบนะคะ ใครอยากลองเลี้ยงก็ลองหาซื้อมาเลี้ยงดูนะคะ อาจจะใช้เป็นลูกกบนะคะ หรือว่าเป็นลูกอ๊อดมา มาทำให้เป็นลูกกบก็ได้นะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ เดี๋ยวมาจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะว่าลูกกบของเราเนี่ย จะตัวโตได้แค่ไหนค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ